ออกดอกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของย่าต้อย ทำได้ by pp นะคะ วันนี้ย่าต้อยชวนเพื่อนๆมาปลูกคุณนายแหวนเพชร แล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ มาดูค่ะ ย่าต้อยปลูกคุณนายแหวนเพชรเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นคนชอบดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามเหมือนคุณนายตื่นสายหรือคุณนายแหวนเพชรเนี่ยค่ะ แล้วจุดประกายที่ทำให้ย่าต้อยสั่งซื้อก็เพราะว่าความสวยของคุณนายแหวนเพชรนี่เองค่ะ มาดูกันเลยค่ะ มาปลูกไปพร้อมๆกับย่าต้อยเลยนะคะ ค่ะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยปลูกนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เคยปลูกแล้วประสบผลสำเร็จแล้วก็ให้กำลังใจย่าต้อยนะคะเนี่ยค่ะ เราจะได้มาเป็นมัดๆแบบนี้นะคะ เขาจะจัดไว้เป็นสีๆมัดละสีค่ะ ก็เขาบอกว่าให้ตัดเป็นท่อนๆ เหนือหนังยางที่เขารัดไว้ มันจะได้สองท่อนนะคะ ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ปลูกอีกแบบหนึ่ง หรือถ้ายาวพอที่จะเอามาปลูกพร้อมกันก็ตัดปลายออกนะคะ ย่าต้อยจะแยกจะปลูกกระสามกระถางค่ะ สองกระถางแรกเนี่ยก็คือเป็นคุณนายแหวนเพชร แล้วก็อีกกระถางหนึ่งก็คือเป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ กระถางละมัดเลยค่ะ อันนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะที่กำลังตัดค่ะ แยกไว้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนที่ยาวเราก็เอามาตัดไว้เป็นท่อนที่สามค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะไม่ทิ้งนะคะ เราก็จะเอาไปปลูกแบบสับๆโรยๆค่ะ เดี๋ยวต้องเตรียมดินมาแล้วนะคะ ฉีดน้ำพ่นน้ำให้ฉ่ำเลยค่ะ เพราะว่าคุณนายตื่นสาย ตระกูลคุณนายตื่นสายเขาจะชอบฉ่ำน้ำ แต่ว่าไม่ชอบน้ำขังนะคะ จะปลูกแบบปักหรือดำแบบดำนาเนี่ยนะคะ คือทิ่มลงไปเลยค่ะ แบบที่ใช้กันแบบดั้งเดิมค่ะ เว้นระยะห่างประมาณนิ้วหนึ่งอะนะคะ หรือสองนิ้ว เอ่อ สองนิ้วแต่ว่ามันห่างไปเนาะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าสมมติว่ามันช่องว่างมันน้อยหน่อย มันก็จะทำให้เป็นพุ่มได้สวยค่ะ อันนี้ต้นเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ แข็งแรงแล้วก็ต้นอวบใหญ่ค่ะ ไม่เหมือน เอ่อ คุณนาย หรือแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ คุณแพรเซี่ยงไฮ้จะลำต้นเล็กๆผอมๆ พอเดินทางไกลร้อนๆ ก็ทำให้เฉาง่ายค่ะ ใช้ไม้แหลมนะคะ นำทางถ้าเราปักลงไปไม่ ไม่ลงค่ะ ค่ะ ก็ปักลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้เต็มกระถางเลยนะคะ เอ่อ ย่าต้อยจะเร่งความเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็จะปักประมาณอย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตรงปลายเนี่ยเขาให้ตัดออกหมดเลย เอ่อ ย่าต้อยสั่งมาจากช่องของคุณนายไอเดียค่ะ คุณนายไอเดียบอกว่าย่าต้อยไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเขาจะตาย เพราะว่าตระกูลคุณนายตื่นสายเนี่ยเขากลัวตาย ก็คือตัดปลายทิ้งไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เอาปลายทิ้งเนี่ยเขาก็จะเจริญงอกงามได้ช้าค่ะ ให้ตัดปลายทิ้งให้หมดเลย เขาบอกถ้าเขากลัวตายเขาก็จะรีบโต <laughs> เป็นเคล็ดลับจากคุณนาย คุณนายไอเดียนะคะ คุณนายไอเดีย เอ่อ ย่าต้อยเข้าไปดูในช่องของคุณนายไอเดียสวยมาก ก็เลยเกิดความอยากได้อยากปลูกกับเขาค่ะ ย่าต้อยปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้น แต่นั่นแหละค่ะ ถ้าเรามีความพยายาม ย่าต้อยว่ามันก็ได้นะคะ มันจะเป็นการพิสูจน์เลยล่ะค่ะว่า ถ้าเรารู้จักพัฒนาหรือว่าปรับปรุงตัวเองในการที่จะปลูกต้นไม้ดูแลเขามากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็น่าจะสวยหรืออยู่ได้ ระดับหนึ่งสำหรับย่าต้อยเนาะ นี่ปลูกเพราะความรัก สำหรับกระถางนี้เสร็จแล้วนะคะ เรารดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในร่ม ประมาณ สาม วันรากเขาจะออกนะคะ รดน้ำธรรมดา รดน้ำไม่ต้องผสมอะไรเลย นี่คือกระถางที่สองค่ะ ก็อีกมัดหนึ่งนะคะ ค่ะ ปักไปเลยค่ะ ถ้าปักไม่ลงก็ใช้ไม้นำนะคะ ปักปักทิ่มทิ่มไปเลยค่ะ ขอเร่งความเร็วนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คลิปยาว เพราะจะได้ทำถึงสามกระถาง เพราะว่าถ้าทำน้อยเนี่ย กลัวว่าที่เราสั่งมาเยอะเนี่ย จะปลูกไม่ทัน เขาจะเฉาตายไปซะก่อน เพราะว่าจะได้สั่งมาตั้งสี่กิโลเนี่ยค่ะ มาดูตอนสุดท้ายว่า ผลสำเร็จจะได้สักแค่ไหนนะคะ สำหรับการปลูกของย่าต้อย ลุ้นกันค่ะ มาให้กำลังใจย่าต้อยกันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ อันนี้นะคะ จริงๆแล้วคุณนายไอเดียบอกว่า ก่อนที่เราจะปลูกเนี่ย ให้เรามา เราใช้น้ำส้มสายชู หรือ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เอามาผสมน้ำอย่างละช้อน อย่างละฝาค่ะ แล้วก็เอาเขาแช่เข้าไปสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที เขาก็จะฟื้น คือจะแข็งแรงขึ้น คือได้สารอาหาร ดูดสารอาหารเข้าไป เขาก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่สำหรับชุดนี้ต้อยไม่ได้แช่นะคะ ไม่ได้แช่เลย ก็คือตัดแล้วก็ปลูกเลย กระถางนี้เป็นกระถางที่สาม คือแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ จะเห็นว่าก้านเขาไม่ค่อยโตเหมือนกับคุณนายแหวนเพชรนะคะ เล็กๆค่ะ แล้วก็จะนิ่ม ค่อนข้างจะนิ่ม นิ่มกว่า แต่ว่า อ่า ต้นไม้ อันเนี้ยเขาขึ้นชื่อว่าปลูกง่ายเลี้ยงง่ายทน ก็น่าจะอยู่ได้เนาะ ค่ะ ก็ขอให้อยู่ ออกดอกสวยๆให้ย่าต้อยได้ชื่นชมแล้วก็ <laughs> สมกับความอยากปลูกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สามกระถางนะคะ ฉีดน้ำให้ชุ่มทั้งสามกระถางค่ะ และนี่เราก็มาดูผลกันนะคะ ค่ะ เริ่มมาดูผลกันค่ะ สามกระถางเสร็จแล้วฉีดน้ำ เสร็จแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ สามวันค่ะ อันนี้แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขามี เอ่อ ความสดชื่นขึ้น เห็นทันตาเลยนะคะ
นี่แหวนเพชรค่ะ
แล้วก็อันนี้คือคุณนายแหวนเพชรเหมือนกันเลยค่ะ
ฟื้นแล้วค่ะ ใบเขาสดชื่น ต้นสดชื่นแล้วค่ะ
เขาสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ ย่าต้อยก็จะถ่ายเป็นระยะระยะนะคะ ก็พอเห็นแบบนี้แล้วความหวังว่าเขาจะโตให้เราจนเห็นดอกสวยๆเต็มกระถางเนี่ย
แพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ
มันก็มีความสุขดีค่ะ สำหรับคนที่ไม่เคยปลูกเนาะ
สดชื่นแล้วนะคะ เริ่มแตกแล้วค่ะ
เห็นผลมากๆเลย
เริ่มแตกใบแล้ว
แล้วเป็นอะไรรู้เปล่าคะ รู้สึกว่าเขาโตช้า โตช้าไม่ทันใจเลย นี่เขาเริ่มมีใบเยอะ แตกใบเยอะนะคะ แล้วก็ออกหนึ่งดอกแล้วค่ะ มีหนึ่งดอกแล้วนะคะ สำหรับคุณนายแหวนเพชร แต่ว่าดอกเขาไม่สวยเหมือนที่ย่าต้อยเห็นใน อ่า ในช่องของคุณนายไอเดียนะคะ ดอกไม่ใหญ่และไม่สด แล้วสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้ก็ออกตุ่มแล้วนะคะ ออกตุ่มดอกแล้ว คิดว่าจะบานเร็ว แต่ปรากฏว่าบานช้ากว่าคุณนายแหวนเพชร คุณนายแหวนเพชรออกดอกที่สองแล้วค่ะ ก็มีตุ่มดอกเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าใครจะสวยเห็นไหมคะ คุณนาย เอ่อ แพรเซี่ยงไฮ้เขาแผ่กิ่งก้านสาขาออกมาข้างนอกเลยนะคะ แต่สำหรับคุณนายแหวนเพชรจะสังเกตเห็นไหมคะว่าต้นเขาจะชูขึ้นข้างบน สูงขึ้นไม่โน้มออกด้านข้าง ไม่เหมือนแพรเซี่ยงไฮ้ เห็นไหมออกดอกแล้วนะคะ แต่ดอกก็ไม่สดแล้วก็ไม่โตเท่าที่ควรค่ะ ก็ถือว่าออกหลายดอกเลยนะคะ สำหรับกระถางหนึ่ง อีกกระถางหนึ่งยังไม่ค่อยออกนะคะ แล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้ก็ยังไม่เห็นนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยตุ่มดอกออกเยอะเลยค่ะ แต่บานช้ากว่าคุณนายแหวนเพชร เออ คุณนายแหวนเพชร
ออกดอกแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะสวยที่สุดเท่าที่ เอ่อ ที่เขาออกมาในขณะนี้นะคะ ของคุณนายแหวนเพชร
คุณนายแหวนเพชร
แต่ดอกเขาไม่ ไม่ทนนะคะ ดอกไม่ทนแล้วก็ไม่บานเต็มที่แล้วก็ไม่ใหญ่ไม่สดเท่าที่เราต้องการ อันนี้เป็นสีชมพู เพราะว่า เขาจะให้มาถึง สิบสอง สีเนาะ สิบ สีถึง สิบ ถึง สิบสอง สี แต่ก็ยังไม่เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วจะมีกี่สีค่ะ อันนี้เพิ่งเห็นเป็นสีชมพูสีแรก ก็ถูกใจระดับหนึ่งละค่ะ เดี๋ยวคิดว่าตอนที่เราขยายจากสิ่ง จากต้นที่มีอยู่เนี่ย เขาน่าจะพัฒนามากขึ้น น่าจะขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาเรื่องการให้ปุ๋ยหรือว่าดินที่ปลูกด้วยนะคะ นี่ค่ะมาดูแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ออกมาแล้ว ลักษณะของดอกแพรเซี่ยงไฮ้จะเป็นชั้นๆ จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ แต่ออกไม่เยอะอะค่ะ ออกทีละดอกสองดอก ไม่พร้อมกัน ถ้าพร้อมกันเขาก็จะสวยมากเลยล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าเป็นประโยชน์ หรือเพื่อนๆชอบ อย่าได้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปมาใหม่ และเป็นการให้กำลังใจช่องของ ย่าต้อย ทำได้ by pp ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ